ผยไปเนี่ยโอเคแล้ว เพราะว่า consent มันมากว้างแบบนี้นะฮะ แต่ consent มันมาแคบเนี่ยเราควรต้องเปิดเผยเฉพาะเท่าที่ตัวคนไข้เขา consent มา อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนมาแชร์ประสบการณ์นะครับ
อาจารย์คะขอเรียนถามค่ะ สุขพรสุภาสายจากโรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ
ครับครับ ครับครับ
ขอเรียนถามเรื่องการรับรองสำเนาเวชระเบียนนะคะเหมือน
จริงๆออกนอกโรงพยาบาลถามทุกเรื่องเลย
ครับ
ที่เขาขอประวัติมา พอดีคุยกับ
สี่ปีแล้วไม่ออกนอกโรงพยาบาล
เพื่อนๆที่อยู่โรงพยาบาลมีสามอย่างที่เขาทำกันณตอนนี้คือ
ครับ
หนึ่งเซ็นรับรองในทุกหน้า
ครับ
นะคะของเวชระเบียนสองคือปั๊มตรายา
ครับ
สามเป็นลายน้ำค่ะ
ครับ
แบบไหนที่ถูกต้องคะ
อ่าคือเดี๋ยวอันผมต้องถามคำถามแรกก่อนคือใครมาขอเวชระเบียนครับ
ผู้ป่วย
มัน มันมีผู้ป่วยมาขอเพื่อเอาไป
ครับ
ขอ
ยื่นเคลมประกัน
ประกัน
อ่าโอเค
กับ กรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่สองคือศาล แล้วก็กรณีที่สามคือเพื่อการรักษาเพื่อการรักษานี้เราไม่ปั๊มอยู่ละไม่ปั๊มอยู่ละ
อ่า
แต่หนึ่งกับสองเราต้องเซ็นรับรองค่ะอาจารย์
ครับ
ใช้แบบไหนคะ
แล้วผมต้องถามว่าตัว practice หรือกระบวนการของโรงพยาบาลเนี่ยมันมีตัวนโยบายเขียนตรงไหนไว้ไหมครับว่าจะต้องมีการเซ็นหรือว่าจะมีการแบบนี้ผมผมต้องบอกว่ากฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดตัวเจ้าของข้อมูลเองเนี่ยมาขอเวชระเบียนของเขาเองเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ว่าเราต้องให้ซึ่งกฎหมายพรบสุขภาพกับ พี ดี พี เอ เขียนสอดคล้องกันเพราะว่าเป็นข้อข้อมูลของเขาประเด็นที่สองต่อมาเนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความถูกต้องของเอกสารแล้วว่าซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเวชระเบียนอันนี้อันนี้ต้องดูว่าตัวโรงพยาบาลเนี่ยถูกกำหนดกรอบโดยมาตรฐานอะไรหรือเปล่าว่าต้องมีการเซ็นรับรองกับมีมีลายน้ำคือผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีมาตรฐาน
อืมเบอร์ เก้าสามสองหนึ่งเหมือนเดิมไหมคะ
กำกับเป็น paper ว่าต้องมีสองแบบนั้นเนี่ย
เบอร์ประจำเก้าสามสองหนึ่งได้เป็นเหมือนกันข้างหน้าข้างหลัง
กฎหมายพี ดี พี เอ ไม่ห้ามก็คือทำแบบสองแบบนั้นได้เลย
ศูนย์แปดเก้าเจ็ด ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์แปดเก้าหกสองสอง
แสดงว่าถ้าเรามีการกำหนดมันก็ถูกกฎหมายใช่ไหมคะ
เก้าสามสองหนึ่งนี่ไง
ถูกครับเพราะถ้าฟังดูแล้วเนี่ย
ก็ยัง
พี ดี พี เอ ไม่ห้ามเพราะว่าตัวเจ้าตัวเนี่ยที่เป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยมาขอเองเป็นเวชระเบียนของเขา
มี นอกเรื่องจะกลายเป็นเก้าสี่สี่จากหกสองสองเป็นเก้าสี่สี่
ดังนั้น พี ดีพี เอบอกว่าเมื่อเจ้าตัวมาขอเองหรือเจ้าตัวเป็นง่อยแล้วคน
อ๋อแต่ก็เหมือนกันเนี่ยเหรอ
ของพี่ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อื่นที่เป็นแบบผมพูดแบบตลกๆเนาะ
โอ้นี่เลือกออก
หรือแบบแง่มาอย่างเงี้ยแบบเป็นบ้าสติไม่ดีก็คือผู้ปกครองผู้รู้บาลมาขอให้อย่างเงี้ย
ของเจ้าคุณ ของเจ้าคุณไม่ใช้ละ ไม่ใช้ละอยู่
กฎหมาย พี ดี พี เอ บอกโอเคแต่ทีเนี้ยให้ไปจะต้องเซ็นหรือต้องลายน้ำเนี่ยองค์กรน่ะเวลาเขาต้องไปขึ้นมาตรฐานอะไรมีการกำกับตรงนี้
ตอนนี้ของเราเหมือนกัน
กฎหมาย พีดี
ของอะไร
พี เอ ให้ไปดูก่อนตรงนั้นว่ามีเขียนไว้หรือเปล่า
ของผม ทุกอย่าง
ถ้าไม่มีให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเป็นนโยบายเชิงองค์กรเรา
น้องๆน้องๆทำ
แต่ก็ใช้ฐานจากของเดิม
ว่าจะต้องทำลายน้ำสมมตินะ
ใช่ไหมคะ อืม
เพราะทำลายน้ำมันดีเหมือนกันนะ
เรียกชื่อโปรแกรมว่า
เนื่องจากเป็นข้อมูลเขาเองแล้วก็ถ้าเขาเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยโรงพยาบาลคือไม่
ไอออนพิตัน
อันนี้รวม
ผิดละ
ไบออส คือเรื่อง
เพราะว่าเรารู้ว่าเวลา
ปุ่มเชิงของ Excel
เอ่อ export ออกมาแล้วเนี่ย มันไม่มีการกำหนดสิทธิ์ว่าใครสามารถ export แบบนี้ได้บ้าง คือไอเดียของกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ย สมมติผมอยู่วอร์ด อันนี้ผมไม่ได้ทำงานโรงพยาบาล ผมอาจจะพูดแบบไม่ถูก ผมอยู่วอร์ดมะเร็ง แต่คนนึงอยู่วอร์ดเด็ก อย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันดันมีระบบนี้ขึ้นมา แล้วข้อมูลของวอร์ดมะเร็งเนี่ย อีเจ้าวอร์ดเด็กก็ไป export แบบนี้ได้เนี่ย มันจะกฎหมาย พี ดี พี เอ จะงงทันที เข้าใจความงงไหมครับว่า เธอจะไป export ข้อมูลของวอร์ด
มีเมนูทุกเมนูนะ Export Excel นะ
มะเร็งได้ยังไง เธออยู่วอร์ดเด็กอย่างเงี้ย นี่คือไอเดียของผมว่าในการดำเนินการในเชิงบริหารงานเนี่ย
ใช่
มาตรการเชิงเทคนิคเนี่ย เราต้องสามารถที่จะถ้าทำได้นะครับ
อืม
มันจะต้องสามารถ Export ได้ตามสิทธิ์ที่ตัวเองมี เช่น มันจะห้ามทันทีว่าถ้าเกิดการ Export ไฟล์นั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวกับฝ่ายเรา มันไป Export ฝ่ายอื่นเนี่ย ฝ่ายอื่นเนี่ย ระบบมันต้องดำเนินการทำไม่ได้ อันนี้เป็นการสร้างมาตรการเชิงเทคนิค ซึ่งผมพูดในเชิงกว้างก่อนนะ เพราะผมมองว่าในฐานะผู้ดูกฎหมายเนี่ย เราคาดหวังให้โรงพยาบาลเป็นแบบนี้ ประเด็นที่สอง ถ้าทำประเด็นที่หนึ่งไม่ได้ ผมย้ำนะครับ ถ้าซอฟต์แวร์ที่เรามีเนี่ย มันไม่สามารถกำหนดสิทธิ์ได้ขนาดนั้น ประเด็นที่สองที่ทำได้คือคุณต้อง train เจ้าหน้าที่อย่างดีเลยนะฮะ แล้วมี record การ train ด้วยว่าเรามีการ train พวกระบบพวกนี้แล้วว่าการ Export ไฟล์ของเรา
โรงพยาบาลแก่ง Service Mind
Export เสร็จอย่าไป
เพราะฉะนั้น
Export เจ้าอื่น
โปรแกรมเมอร์ Service Mind ใครทำอะไรเนี่ยมีส่งโทษมาเพียบเลย
เรามีแล้วนะแนวปฏิบัตินี้นะมีแนวปฏิบัตินี้แล้ว Export ของตัวเองสอง
มันผิด มันผิดกฎไง
ถ้าเกิดใช้ในของตัวเองใช้ได้ แต่ถ้าเกิดส่งไปภายนอกต้องใส่รหัสเพื่อป้องกันการเอา Excel เนี่ยไป forward ต่อเรื่อยๆ คือแค่นี้มันก็ safe มากๆแล้ว เพราะว่าสุดมากแล้ว เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ลองจินตนาการนะครับ ถ้าเกิดมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมา สคสจะถามถึงอันหนึ่งก่อน คุณยอมให้วอร์ดเนี้ยมา Export ได้ยังไง ทำไมไม่มีกระบวนการ Access Control ตามกฎหมายลูกที่ผมเล่าให้ฟัง
อืม
แต่เราก็ต้อง defend ว่า เฮ้ยทำไม่ได้ครับ สคส มันแบบซอฟต์แวร์เป็นแบบนี้ แต่เรามีข้อสองคือเรามี work procedure ผมไม่รู้โรงพยาบาลท่านเขียนว่าอะไรนะฮะ แต่มันคือ ดับเบิลยู พี คือ work procedure เนี่ย กระบวนการในการทำงานว่า export เสร็จคือของเราเท่านั้น ไม่ export อื่นๆ สองคือ export เสร็จใช้ในวงการ เออใช้ในแผนกเราเนี่ยใช้งานได้แต่เมื่อ
ใช่นี่น่าจะเวชระเบียนอยู่
forward ไปแผนกอื่นหรือว่าไปไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา
ดีด้วย
แต่ว่ามันจะไม่ต้องใช้งาน แต่ว่าเรากลัวว่าเขาเนี่ยจะเปิดเผยข้อมูลโดยไม่ชอบเนี่ย
อะไร
เราเข้ารหัสไว้ มันเหมือนเป็นแนวปฏิบัติพวกนี้ที่ทำให้เรามีความชัดเจน แล้วสคสจะว่าอะไรเราไม่ได้ว่าอะไรเราไม่ได้ เพราะเราดูมีความตั้งใจมาก
อืม
สังเกตว่าดีกว่าที่ข้อมูลรั่วแล้วสคสมาถามว่า
โอเคนี้ไม่ ยัง export ไม่ได้
ระบบเนี้ย
ตอนนี้ส่วนใหญ่ไม่มีหน้าจอของวัด
มันให้ใคร export ได้ล่ะโอ้หมดเลยครับทุกคนเลยครับ export ได้ครับบอร์ดนู้นบอร์ดนี้สิบสองบอร์ดได้หมดเลย
แต่ว่ายังไม่ถึง
แล้วเธอเปิดเผยไปเธอเข้ารหัสอะไรบ้างไหมไม่เข้าเลยเลย
ยัง ยังไม่ได้แชร์ถึงขนาดให้แบบส่ง เอ พี ไอ
คุณคิดว่าสคสจะคิดยังไงครับนึกออกไหมฮะดังนั้น
ตก
เขา test ไปแล้ว
เนี่ย ผมถึงบอกว่ามันมีแนวทางที่จะกำกับดูแลได้นะฮะ
เอช ดี เอช ก็
ทางออกมันมีได้หมดนะฮะ
ก็ไม่ติดใช่ไหมคะ
ก็เลยผมคงไม่สามารถพูดรายละเอียดขนาดมากได้แต่ว่าผมให้แนว
ไม่ติด
ก็เหมือนแต่ถ้าเงื่อนไขนั้นเขาจะ
ละกันว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่สคสคิดว่าต้องมีประมาณนี้นะครับ
ส่งเพราะเอชดีเอชตอนนี้
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขออีกคำถามนะครับเผื่อ
แค่ลองส่งของที่มีปัญหา
ครับครับ
ว่าตอบให้นะครับพี่ เอ่อมันมีหน่วยกองทุนสามสิบบาท
อ่า
ประกันสังคมและ เบิกจ่ายตรงก็คือกรมบัญชีกลาง
ครับ
ตอนนี้ให้โรงพยาบาลส่งเวชระเบียน ที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์ก็คือ พี ดี เอฟ นี่แหละส่งไปให้เขา
ครับ
audit เพื่อตรวจสอบการจ่าย
ครับ ครับ
อันนี้ เขาปฏิบัติเขาปฏิบัติตามหน้าที่เวลาเขาส่งหนังสือมาเขาว่าเขาเป็นเจ้าที่ที่สามารถที่ปฏิบัติตามหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดอะไรประมาณนี้
ครับครับ
เราก็ส่ง forward ในระบบที่เขาเนี่ย
ครับ อ่า
เราสอบถามว่าบางบาง พี ดี เอฟ เนี่ยมันไม่มีลายน้ำออกไปก็คือสแกนด้วนๆเงี้ย
ครับ ครับ
อันเนี้ยเราจะมีผลกระทบอะไรบ้างหรือไม่ครับ
ระบบที่ส่ง พี ดี เอฟ นี้ระบบนั้นใครเซตครับ
ทางหน่วยงานที่เป็นเจ้าของ
อ่า
ที่
เขาเซตมาใช่ไหมครับ
สปสช แล้วก็ การสังคมแล้วก็เบิกจ่ายตรง
โอเคเขามีการทำหน้าที่ให้ระบบนั้น secure
ครับ
ดังนั้นเราแค่ feed ข้อมูลตามที่เขาบอกมา
ครับ
เราไม่ผิดครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อืม
ครับ
กินข้าวอร่อยครับ
ครับครับ
เขาทำแบบนี้ตลอดเลย
ขออนุญาตเรียนถามครับ
ครับครับ
ผมเสริมศักดิ์เนียมจาก
ยุ่งเลย
อืม
ชัยภูมิครับ
ครับ
ก็อยากจะถามอาจารย์ว่าใน process ของที่เป็น ดี โอ พี แล้วก็ของ โลป้าเนี่ย
อ่า
นอกจากเราเก็บไว้ที่โรงพยาบาลแล้วเราต้องส่งไปที่สคส
น้องชอบคำถามสุดท้ายมาก น้องกดไลค์คำถามสุดท้ายนี่แหละ นี่แหละ
สคสด้วยไหมครับ
ไม่ต้องส่งครับ
น้องรอฟัง
โอเค
ไม่งั้นก็ผิดบทแล้ว
กฎหมายอันนี้ก็ดีครับ
ทุกคน
ผมผมพูดกฎหมายให้ฟังเลยนะครับอันเนี้ยมาจากมาตราสามสิบเก้านี้เหมือนให้เอ็กซ์ตร้ามาเป็นอาจารย์ก็เหมือนแบบ
ตอนนี้ทำระบบ โยนข้อมูลเข้ากองกลาง
เรา feed อย่างเดียวมีหน้าที่
อยากให้ลูกศิษย์ได้รู้เรื่อง
feed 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 ไป
มาตราสามสิบเก้าเนี่ยเขาบอกว่าโลป้าเนี่ย
ก็จะขึ้นที่กองกลางว่า
จะต้องเก็บไว้ที่ตัวเอง
คนไข้ที่ประชาชน
แต่ถ้าเกิดว่า Data Subject กับสคสมาขอดูต้องสามารถขอดูได้ดังนั้นไม่ต้องส่งให้สคสครับแต่ถ้าเกิดสคสมาต้องให้เขาตรวจ
ที่เป็นข้าราชการก็จะยื่นไปเว็บ ก็ไม่ต้องไป
นะฮะ
เอ่ออีกอันหนึ่งก็คือเรียน
เอาบัตรประชาชนไปยื่น
ถามต่อจากอาจารย์วินัยนะครับในในเรื่องของเอ่อ
ครับ
โปรแกรมปฏิบัติการที่นอกเหนือจากโรงพยาบาลเรามี ไม่ว่าจะเป็นส่งในเรื่องของนภาในเรื่องของแอปในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่
อ่า อ่า ครับครับ